ก็โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมตื่นมาแล้วนะครับแล้วผมไปค้นหาใน YouTube นะครับหรือว่าใน TikTok นะครับผมเห็นเขาสุ่มรหัสหรือว่าสุ่มเว็บของ Free Fire มันเยอะมากเลยครับแล้วเขาสุ่มแล้วได้จริงแล้วไม่เห็นเขาให้เครดิตอะไรนะครับก็ผมเลยอยากลองว่ามันได้จริงหรือไม่นะครับและผมจะไปหาเว็บนะครับเดี๋ยวผมไปหาเว็บแล้วก็ผมจะมาสุ่มให้คนดูดูว่ามันได้จริงหรือไม่ได้ครับก็โอเคครับเราก็มาอยู่ในเว็บนี้นะครับก็คือเว็บ IDFF-SHOP นะครับต้อนรับการกลับมาเติม เอ็กซ์ ทู นะครับได้ ไอ ดี ง่ายกว่าเดิมนะครับ เกลือสามารถนำไปสุ่มได้ ไอ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหเราสามารถเอาเกลือไปสุ่มอีกโอ้โหโคตรดีเลยเว็บนี้ซึ่งเว็บนี้นะครับผมนะครับผมเข้ามานะครับผมอันนี้คือเข้ามาดูครั้งแรกเลยนะครับเข้ามาเห็นครั้งแรกเลยนะครับเว็บนี้นะครับซึ่งเว็บนี้นะครับมีสุ่มท่าปักธงมี ไอ ดี ทุกช่องนะครับและมีสุ่ม ไอ ดี ตึงนะครับ ไอ ดี มีทุกช่องนะครับแล้วก็สุ่มหมัดนะครับมีทุกช่องนะครับก็คือหมัดไซตามะนะครับหมัดไซตามะนั่นเป็นหมัดของแรเลยนะครับไม่นำกลับมาขายในเกม Free Fire เราและอยู่ในหน้าเว็บนะครับยังมีอะไรให้สุ่มอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมสุ่ม ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ที่ยังไม่ออกนะครับ ไอ ดี นี้นะครับก็คือมี ไอ ดี ปักธงนะครับมี เอ เค มังกรเวลเจ็ดอย่างเนี้ยโอ้โหมีเยอะมากนะครับมีแบบโอ้โห ไอ ดี ตึงอ่ะ ไอ ดี ตึงอ่ะตึงแบบไฮไลท์ที่เขาแบบเล่นกันน่ะเออและนอกจากนะครับเกมสุ่ม ไอ ดี แล้วนะครับยังมีเกมสุ่มของนะครับเกมสุ่มของนะครับก็คือมีสุ่มท่าปักธงออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสุ่มท่าปักธงออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับมันก็จะมีฝั่งหนึ่งเกลือและก็ฝั่งหนึ่งท่าปักธงและยังมีนะครับสุ่มเกลือนำไปสุ่ม ไอ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสุ่มเกลือนำไปสุ่ม ไอ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มันก็จะเป็นแบบว่าสุ่มเครดิตทีละเก้าอย่างนี้นะครับมันก็มีโอกาสออกสามอันห้าอันห้าสิบอัน ห้าพัน อันสูงสุด สองพันห้าร้อย อันเลยนะครับส่วนเกลือที่เราสุ่มมานะครับก็คือเนี่ยครั้งเดียว ไอ ดี ออกสุ่มรหัสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ หนึ่งพัน เกลือครับครับก็คือใช้ หนึ่งพัน เกลือที่เราสุ่มมาเมื่อกี้นะครับมันก็จะ ไอ ดี ออกเลยครับซึ่ง ไอ ดี นะครับก็มีแต่ ไอ ดี ตึงๆแล้วสุ่มแบบมีเกลือไปแล้วนะครับซึ่งเว็บนี้ยังมีเกมสุ่มแบบไม่มีเกลือด้วยนะครับคนดูสุ่มแบบไม่มีเกลือนะครับก็คือไม่มีเกลือผสมในนั้นเลยครับก็คือแบบไม่เค็มไม่เป็นโรคไตอะไรอย่างนี้ไงนะครับก็คือสุ่มท่าปักธงมี ไอ ดี ทุกช่องนะครับก็คือเราสุ่มมีทุกช่องครับคนดูนอกจากสุ่มท่าปักธงแล้วนะครับยังมีสุ่ม ไอ ดี ตึงมี ไอ ดี ทุกช่องนะครับสุ่มหมัดมี ไอ ดี ทุกช่องนะครับสุ่มปืน อี โว มี ไอ ดี ทุกช่องนะครับปืน อี โว ก็จะเป็นปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ปืน เอ็ม พี นะครับแล้วก็ปืนสกาไททันและที่สำคัญคือมีสุ่มชุดไฮไลท์ที่คนดังเขาใส่กันนะครับช่วงวิธีการสมัครของเว็บนี้นะครับก็คือสมัครผ่าน Facebook นะครับแล้วก็สมัครแบบไม่ต้องผ่าน Facebook นะครับแล้วก็มีระบบล็อกอินนะครับก็คือล็อกอินถ้าสมมุติว่าเราสมัครไปครั้งแรกแล้วนะครับแล้วก็แค่จำอีเมลและ ยู ไอ ดี ของเรานะครับก็สามารถเข้าสู่ระบบแบบง่ายได้เลยครับและวิธีการเติมเครดิตนะครับหรือว่าเติมตังค์นะครับมันสามารถเติมผ่านแอป True Money Wallet เติมผ่านซองของขวัญนะครับก็คือ วิธีการเติมผ่านช่องของขวัญนะครับ มันก็จะมีวิธีและรายละเอียดให้คนดูนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ มันก็จะมีข้อมูลทุกอย่างนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วเราก็ไปเติมแล้วก็เอาลิงก์มาวาง ก็โอเคครับ ซึ่งผมก็ไปเติมมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งผมเติมมา หนึ่งร้อย บาท หรือว่า หนึ่งร้อย เครดิตนะครับ และผมจะมาลองสุ่มในโหมดเกมไม่มีเกลือนะครับ ซึ่งเกมไม่มีเกลือนะครับ ก็ผมจะเลือกสุ่มท่าปักธงมี ไอ ดี ทุกช่องนะครับ ก็คือมี ไอ ดี ทุกช่องก็ไม่มีเกลือพูดง่ายก็คือไม่มีเกลือนะครับ ก็คือแบบมี ไอ ดี ทุกช่องที่เราจะสุ่มนะครับ ซึ่งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ มันก็มันก็จะมีนะครับ ก็คือดูของรางวัลในวงล้อนะครับ ซึ่งดูของรางวัลในวงล้อนะครับ ก็คือมี ไอ ดี คนรวยนะครับ ไอ ดี ท่าปักธง แล้วก็ท่าปักธงเช่าสามวันนะครับ ท่าปักธงเช่าเจ็ดวัน ท่าปักธงเซิร์ฟนอก แล้วก็ท่าปักธงเช่าสามสิบวันนะครับ ก็คือมีทุกช่องก็คือปักธงทุกช่องเลยครับ ซึ่งผมมีอยู่หนึ่งร้อยเครดิตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งในการสุ่มนะครับใช้ เก้าสิบเก้า เครดิตในการสุ่มนะครับ นั้นเราไม่พูดเยอะ เราไปลองสุ่มเลยละกัน มาแล้ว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  เฮ้ยทำไมมันนานจังอะครับโอ้โหแล้วเมื่อไหร่มันจะออกเนี่ย เฮ้ยหมุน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 ผมจะได้อะไรครับคนดู แล้วจังหวะนี้ผมได้ โอ้โหท่าปักธง เฮ้ยผมได้ท่าปักธงมาแล้วก็แบบมันไม่มีเกลือเลยครับ เฮ้ยยินดีด้วยคุณได้รับ ไอ ดี ท่าปักธงเช่าสามวัน เย็ดเคผมได้ท่าปักธงมาแล้วครับคนดู เฮ้ยพอเราสุ่มได้ปุ๊บนะครับเขาก็จะให้อีเมลหรือว่า password นะครับอยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอ้โห นี่ไงรางวัลที่เราได้มานะครับ นั้นเราไปกรอกแล้วก็ลองไป login ในเกมว่ามันจะมีรหัสปักธงไหมครับ ซึ่งผมได้ login และก็เข้าในเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คนดูดูดีรหัสอย่างสวยอย่างแจ่มโอ้โห ดูดิ โอ้โห มีหัวขาวมีเสื้อนี่โอ้โห และท่าปักธงสุดแจ่มโคตรเท่เลยครับคนดูโอ้โห ใครที่อยากได้นะครับ ก็ไปสุ่มเว็บนี้เลยนะครับ IDFF-SHOP นะครับ ก็คือโอ้โห สุ่มจริงได้จริงนะครับ แล้วมันไม่มีเกลือด้วยประเด็นนะครับ คนดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปชั่นนะครับ ใครที่อยากเล่นอยากสุ่มนะครับ ก็ไปกดลิงก์แล้วก็เข้าไปสุ่มได้เลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้ bye bye จ้า